ทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยลงฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องทั้งในช่วงเช้าและช่วงเย็น ที่ศูนย์พัฒนาศักยภาพกีฬาภายในมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยลงฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องทั้งในช่วงเช้าและช่วงเย็น โดยการฝึกซ้อมในช่วงเช้า ฟูโตชิ อิเคดะ หัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย เน้นไปที่การเคลื่อนที่และการยืนตำแหน่งทั้งเกมรุกและเกมรับ รวมไปถึงการยิงประตู ซึ่งใช้เวลาฝึกซ้อมในช่วงเช้าประมาณ 1 ชั่วโมง 30 นาที ส่วนการฝึกซ้อมในช่วงเย็น ฟูโตชิ อิเคดะ หัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย ปรับโปรแกรมให้นักเตะเข้าฟิตเนสเป็นเวลา 1 ชั่วโมง เพื่อฟื้นฟูเสริมสร้างกล้ามเนื้อ และฟื้นฟูร่างกายจากการฝึกซ้อมกันอย่างหนักและต่อเนื่องในช่วงก่อนหน้านี้ สำหรับทีมชาติไทยมีโปรแกรมการแข่งขันเดินทางไปแข่งรายการเลดี้คัพที่นครดูไบประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ โปรแกรมการแข่งขัน วันที่ 20 กุมภาพันธ์ ทีมชาติไทยพบทีมชาติรัสเซีย วันที่ 23 กุมภาพันธ์ ทีมชาติไทยพบทีมชาติเกาหลีใต้ วันที่ 26 กุมภาพันธ์ ทีมชาติไทยพบอุซเบกิสถาน